Hi, I'm Zeem and you are watching เด็กไทยไกลบ้าน สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีปีใหม่นะคะ Happy New Year 2021 ด้วยนะคะ ก็สำหรับปีนี้นะคะซีมก็อยากจะมาแชร์เรื่องของแบบ New Year Goal ของซีมเนาะ ซึ่งจริงๆอะทำไปหลายคลิปแล้ว แต่ว่าแบบอย่างปีที่แล้วอย่างเงี้ย คือ 2020 เป็นปีที่แบบ Oh my god <laughs> มากๆนะคะสำหรับใครที่ทำ New Year's Resolution ของปี 2020 ได้ทุกข้อเนี่ยซีมจะแบบชาบูเลยอะขอสู่ฮกเลยอะว่าแบบเก่งมากๆนะคะ เพราะมันมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากที่ทำให้เราแบบว่าจะต้องปรับแผนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้เนาะสำหรับปีนี้เนี่ยซีมก็เลยพยายามทำให้ plan ของตัวเองหรือว่า New Year Goal ของตัวเองเนี่ยสั้นกระชับที่สุดแล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะโควิดจะล็อกดาวน์จะอะไรยังไงก็ตามเนี่ยก็จะทำ3สิ่งนี้ให้ได้นะคะ วันนี้นะคะก็เลยถือโอกาสมาแชร์ให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ได้ฟังกันนะคะ และสำหรับใครที่ฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าชอบและอยากจะแชร์ตัว New Year's Resolution หรือ New Year Goal ของตัวเองด้วยบ้างเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะคะซีมอยากจะอ่านของทุกคนจริงๆนะ สัญญาว่าจะอ่านทุกตัวอักษรแล้วก็จะตอบทุกคนที่คอมเมนต์เลยค่ะสำหรับปีนี้นะคะซีมมีเป้าหมายแค่ 3 อย่างเท่านั้นนะคะ ซึ่งจริงๆ 3 อย่างเนี้ยมันก็มีความแบบเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกันอยู่ในระดับหนึ่งเนาะ อย่างที่ทุกคนเป็นนั่นแหละคือปี 2020 เนี่ยมันทำให้เราแบบ เข้าใจ life เข้าใจแบบ reality เห็นถึงแบบว่าความน่ากลัวของชีวิตและการเปลี่ยนแปลงที่เราไม่สามารถที่จะคาดเดาได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เราแบบมาคิดจริงๆเลยนะว่าเฮ้ยชีวิตเราอะต้องการอะไรแล้วมันมีอะไรบ้างที่เราจะต้องสร้างเป็นบันไดเพื่อให้เราเนี่ยไปถึงจุดนั้นให้ได้นะคะ ก็สำหรับเป้าหมายที่1ของปี 2021 ของซีมนะคะ ก็คืออยากจะเป็นคุณแม่นั่นเองนะจ๊ะเอ้ย <laughs> พูดแล้วเขิน มันมีความแบบว่าเขินด้วยแบบจะร้องไห้ด้วยแบบตื้นตันแบบอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเหมือนแบบว่ามันคือความฝันของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบอยากเป็นแม่คนมากๆอะคือถ้าเกิดว่าใครที่รู้จักซีมในชีวิตจริงเนาะก็จะรู้ว่าซีมเป็นคนที่ชอบเด็กมากๆนะคะ แล้วก็ สำหรับเพื่อนๆในแบบ Instagram หรือว่าใน Facebook อะหลายๆคนอะก็จะเราจะชอบไปแบบเม้นในแบบรูปลูกเขาชอบไปเล่นกับหลานหรือว่าใครที่ตาม IG ซีมอยู่ซีมก็จะชอบแบบลงรูปหลานอะไรเงี้ยเนาะคือเราชอบเด็กมากจริงๆแล้วก็เราอยากมีลูกเป็นของตัวเองอะ <laughs> อยากมีลูกของตัวเองตั้งแต่เด็กๆแล้วอะอันนี้คือ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับความเป็นผู้หญิงหรือว่าอะไรอย่างนี้นะ คือเราไม่ได้มองว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าคุณเกิดมาเป็นผู้หญิงแล้วคุณไม่ได้มีลูกเนี่ย ความเป็นผู้หญิงคุณจะไม่สมบูรณ์หรือว่าอะไรอย่างนี้ แต่ว่ามันเป็นแบบส่วนตัวจริงๆที่เราอยากเป็นแม่คน แล้วปีนี้เนี่ยเราคิดว่าน่าจะเป็นปีที่เราแบบพร้อมแล้วที่จะทำสิ่งนี้นะคะ ก็ ไม่แน่ใจว่ามันจะเกิดขึ้นในปีนี้ได้ไหม เพราะว่าเราบอกว่าเราอยากมีลูก แต่ว่า มันก็มีเรื่องของแบบธรรมชาติและความซับซ้อนอื่นๆที่สมมุติเราเครียดไปก็อาจจะน้องไม่มาสักทีอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันเนาะ <laughs> ก็เป็นเรื่องที่ อยากให้เกิดขึ้นปีนี้มากๆจริงๆนะคะ แล้วก็คุยกันกับสามีแล้วว่าเนี่ยเราแต่งงานกันมาหลายเดือนแล้วก็ถ้าเกิดว่า ตั้งครรภ์ปีนี้เนาะเราก็จะแต่งงานใช้ชีวิตเป็นสามีภรรยากันมาประมาณปีกว่าๆแล้วถึงจะมีลูกอ่ะมันก็เป็นช่วงเวลาที่ดีเนาะที่เราได้มีโอกาสได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันก่อนที่เราจะเปลี่ยนบทบาทจากการเป็นแค่สามีภรรยาเนี่ยไปเป็นพ่อแม่ของลูกที่จะเกิดมานะคะ ก็ตื่นเต้นนะตื่นเต้นมากๆเลยสำหรับโกนี้สำหรับความเชื่อของมุสลิมก็คือเราก็ทำได้แค่ตั้งใจให้สิ่งนี้เกิดขึ้นแล้วก็ขอดุอาเนาะขอพรจากพระเจ้านะคะว่าขอให้แบบว่าปีนี้เป็นปีที่ดีเราสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ได้มีลูกจริงๆตามที่เราได้ฝันไว้นะคะ เขิน <laughs> goal ที่2ของซีมนะคะก็เกี่ยวข้องกับ goal ที่1แหละก็คือว่าปีนี้จะเป็นปีที่ซีมเนี่ยอยากจะพัฒนาเรื่องของสุขภาพให้แบบว่า optimum เลยแบบว่าแบบดีสุดๆดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ในชีวิตเลยอะเพราะว่าปีที่ผ่านมาเนาะ2020เนี่ยเป็นปีที่ mental health ค่อนข้างแย่นะคะคือไม่ได้แย่ที่สุดเท่าที่เคยเป็นมาในชีวิตนี้นะแต่ว่าก็แบบแย่ต้องทานยาต้องไปหาคุณหมออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็กินยามาประมาณปีกว่าแล้วก็ตอนนี้เป็นช่วงที่ซีมกำลังเลิกยานะคะก็คือเป็นยาจิตเวชซึ่งเดี๋ยวจะทำวิดีโอแบบเล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นจนจบเลยว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะสำหรับสถานการณ์สภาพจิตใจของซีมนะคะแล้วก็การแบบรักษาอะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้พอแบบสภาพจิตใจมันดีขึ้นน่ะ ร่างกายอะจากตอนแรกที่พอเรากินยาเนี่ยฮอร์โมนมันจะปรับใช่ป่ะแล้วน้ำหนักขึ้นเยอะมากทุกคนหลังจากที่ซิมแต่งงานเนี่ยน้ำหนักขึ้นเกิน5กิโลนะคะช่วงที่ซิมเรียนเนี่ยน้ำหนักประมาณ42เนาะก็จบปี2015ตอนเนี้ยปี2020เพิ่งต้นปี2021ใช่ป่ะขึ้นมาน้ำหนักที่52ขึ้นมา10กิโลโดยที่มากกว่า5กิโลเนี่ยคือภายในปีที่แล้วอะ <laughs> คือมันไม่โอเคมากๆอะสำหรับแบบ มองในมุมมองของสุขภาพใช่ปะเราก็เลยแบบว่าอยากจะพัฒนาตรงนี้ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเราอยากจะทำให้ร่างกายของเราอะสมบูรณ์แข็งแรง พร้อมที่จะมีลูกนั่นเองนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าร่างกายเราไม่แข็งแรงเนี่ย เดี๋ยวพอตั้งครรภ์อะไรเงี้ยมันก็จะมีปัญหาแบบคือเราก็กังวลไปหมดแหละ เราอยากจะให้แบบทุกอย่างมันดีมันพร้อมอะไรเงี้ยเนาะ ก็ช่วงนี้ก็คือจะลดแบบอาหารทอด อาหารมัน เริ่มกินคลีน เริ่มแบบกินโปรตีนเพิ่ม เริ่มแบบศึกษาเรื่องแบบการแบบเตรียมตัวตั้งครรภ์เตรียมพร้อมก่อนตั้งครรภ์อะไรอย่างงี้เนาะ ซึ่งคุณหมอเนี่ยจะไฟเขียวให้เราเนี่ยมีลูกได้ก็ต่อเมื่อหยุดยาจิตเวชแบบเต็มตัวแล้วเนาะ ซึ่งตอนนี้มันก็อย่างที่บอกเป็นอยู่ช่วงที่อยู่ในขั้นตอนกระบวนการที่จะหยุดยานะคะ ก็การนอนที่ดีการกินที่ดีช่วยมากๆเรื่องของ mental health ของเราเนาะ ก็ตอนนี้ซิมก็เลยอยากจะแบบเนี่ย keep this going แล้วก็ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสมบูรณ์ที่สุด เตรียมตัวรับเด็กน้อยเข้ามาอยู่ในร่างกายนะคะ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ ก็คือในปี 2021 นี้เนี่ยซีมอยากจะเริ่มมี business เล็กๆของตัวเองนะคะ อยากจะมี income มากกว่า 4 ทางนะคะ คือตอนนี้ income ของเราเนี่ยหลักๆเนี่ยมาจากงานประจำเนอะก็คือเงินเดือนนั่นเอง แล้วก็อย่างที่2เนี่ยก็คืองานสอนพิเศษภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้เยอะมากเนอะก็ประปรายเพราะว่างานประจำเราก็ค่อนข้างหนักนะคะ แล้วก็เรามีเรียนปริญญาโทด้วย ซึ่งก็อินชาอัลลอฮ์ hopefully นะคะ if God wills ก็คิดว่าน่าจะจบภายในปี 2021 เหมือนกันนะคะ ทีนี้ทำไมถึงอยากที่จะมีธุรกิจเป็นของตัวเองเนาะ คือความใฝ่ฝันของซิมเนี่ยก็คือว่าอยากจะ อยู่บ้านเลี้ยงลูก แล้วก็มี income เข้ามาค่ะ แบบว่าคือเราไม่ได้อยากจะแบบให้สามีเป็นคนทำงาน แล้วเราก็แบบอยู่บ้านเลี้ยงลูกทำกับข้าวเฉยๆ มันไม่ใช่ way ที่เราถนัดอะทุกคนนึกออกปะแต่เราอะอยากเลี้ยงลูกด้วยตัวเอง อยากจะ homeschool ลูกในช่วงอาจจะ 5 ปีแรกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าเราจะทำแบบนั้นเนี่ยเราไม่สามารถที่จะทำงานประจำได้เนาะนึกออกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องมีbusiness เป็นของตัวเอง มีรายได้เข้ามา อย่างน้อยก็คือให้มันมากพอที่จะแบบซื้อของแบบ มาทำกับข้าวเล็กๆน้อยๆของตัวเอง ซื้ออะไรที่แบบเกี่ยวข้องกับ ลูกเราแพมเพิร์สค่านมค่าอะไรอย่างเงี้ยให้มันแบบชีวิต run ต่อไปได้เนาะแต่ว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็อยากจะให้มันเป็น income ที่ทำให้เรากลายเป็นคนที่ independent จริงๆนะคะ แล้วก็สามารถแบบพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวได้หลังจากเหตุการณ์โควิดคลี่คลายแล้ว หรือว่าช่วยออกค่าเทอมให้น้องหรือว่าอะไรพวกเนี้ยตามที่เราอยากจะทำซึ่งตอนนี้มันยังทำไม่ได้เพราะว่า เรายังอยู่มี resource ที่ limited เนาะก็คือซิมทำงานประจำเนี่ย5วันต่อสัปดาห์นะคะ แล้วก็เรียนเสาร์อาทิตย์ก็คืออีก2วัน คือมันแบบแน่นไปหมดเลยอะเป็นเหตุผลหนึ่งด้วยนะที่ไม่ได้ทำคลิปเด็กไทยไกลบ้านในช่วงปี 2020 สักเท่าไหร่นะคะปีที่ผ่านมาเนี่ยออกมาแค่ไม่กี่คลิปเองเนาะคือซิมพยายามมากๆแล้วนะที่จะทำมันออกมา แต่ว่าก็แบบ มันมีความ stressful หลาย ๆ อย่างผสมผสานกันนะคะ ก็ในปี 2021 ก็จะพยายาม wrap up ตัว thesis ซิมทำเป็น independent study นะคะ ก็จะง่ายกว่า thesis นิดนึง ไม่ได้ลึก ไม่ได้ยากเท่า thesis เนาะ ก็ขอให้ตัวเองทำตรงนี้เสร็จแล้วก็จะได้เริ่ม business ของตัวเองขึ้นมานะคะ ก็หวังว่าจะได้รับการสนับสนุนขอแบบขอบคุณล่วงหน้ากับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็คิดว่าอยากจะมีสัก 4 stream of income เนาะ ตอนนี้มีงานประจำแล้วก็มีสอนภาษาอังกฤษใช่ปะซึ่งคิดว่าน่าจะสอนภาษาอังกฤษต่อไป แล้วก็น่าจะต้องคิดแบบ business เพิ่มขึ้นมาอีก 3 ตัวนะคะ ที่จะได้เป็น 4 ด้านที่แบบสมมติโควิดกระทบอันนี้ก็ยังจะมี 3 อย่างที่ยังไปต่อได้หรือว่าโควิดกระทบ 2 อันก็ยังมีอีก 2 อันที่ยังไปต่อได้อะไรอย่างนี้เนาะก็หวังว่าจะได้เริ่มในปี 2021 นี้ค่ะ โอเคค่ะ ก็วันนี้ก็ขอแชร์แค่นี้แล้วกันเนาะ ก็มันก็ค่อนข้างจะเป็น goal ที่ส่วนตัวเนาะ แล้วก็ซิมอยากจะให้ทุกคนได้เห็นนะเอาตัวเองเป็นตัวอย่างแล้วกันว่า การที่เราจะประสบความสำเร็จได้อะมันคือ definition ที่ตัวเราเองอะเลือกตัวเราเองเนี่ยสร้างมันตัวเราเองเป็นคนบอกเองว่าอะไรคือความสำเร็จ ความสำเร็จของบางคนเนี่ยอาจจะเป็นการได้มีเงินหลักล้าน มีเงินเก็บ 10 ล้าน มีบ้าน มีรถหรูอะไรเงี้ยสำหรับเรามันไม่ใช่แบบนั้นสำหรับเรามันคือการแบบมีครอบครัวที่อบอุ่น เราสามารถแบบมีเงินมากพอที่จะใช้ชีวิตโดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องเงิน แบบไปกินข้าวไม่ต้องมานั่งเปิดเมนูดูแล้วแบบเราคิดว่าแบบเฮ้ยอันนี้ไม่สั่งเพราะว่ามันแพงอะอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนึกออกปะคือเราไม่ได้จะไปกินข้าวแบบมื้อละหมื่นแต่ว่าเราก็แบบเฮ้ยถ้าสเต็กมัน 499 อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบุฟเฟ่ชาบูมัน700 บาทอะไรเงี้ยเราก็อยากจะมีโอกาสพาแบบครอบครัวเราทั้งครอบครัวไปกินของดีๆ กินเนื้อพรีเมียมกินอะไรแบบเนี้ยได้นะคะ ก็นี่แหละก็เป็นมุมมองของซีมแล้วก็เนาะที่เอามาแชร์กันนะคะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะแชร์ของตัวเองนะคะ ก็คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ จะรออ่านของทุกคนเลยค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ขอให้ปี 2021 นี้เป็นปีที่ดีของทุกๆคนนะคะ ถ้าเกิดว่าเจอปัญหาหรืออุปสรรคอะไรเนี่ย ก็ขอให้ปัญหาหรืออุปสรรคเหล่านั้นเนี่ยสอนบทเรียนดีๆ ให้กับเราทำให้เราเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้น แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมั่นคง แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นในปีต่อๆไปนะคะ Thanks for watching. See you later. Bye.